นอร่า อย่าเชื่อความคิดฉัน
อย่าเชื่อความคิดฉัน ลายมือนี้ตรงกัน นี่ลายมือไรลี่ ทำไมให้ฉันไม่เชื่อความคิดคุณ คุณไม่ใช่คนทำร้ายฉันใช่ไหม หรือเสียงที่ฉันได้ยินไม่ใช่ความคิดเธอ
การล้มไม่ใช่เหตุบังเอิญใช่ไหม มีคนผลักคุณลงบันไดใช่ไหม นอร่าคุณนั่นแหละตัวจริง
ตอนนั้น ไรลี่ยืนยันว่าถูกผลักลงมา แต่เธอไม่ได้ระบุว่าฉันเป็นฆาตกร มีแค่ในความคิดเธอ ถ้าความคิดเธอไม่จริง เป็นไปได้ไหมว่า ไรลี่ไม่ได้ใส่ความฉัน
อาก อาก
ไรลี่ ไรลี่สงบสติอารมณ์ก่อน
แกกลั่นแกล้งฉันแน่ๆ ฉันจะไม่ให้รอดแน่
ลุกขึ้นเถอะ ไรลี่คุณเขียนเองใช่ไหม หมายความว่า เสียงในหัวคุณถูกแก้ไข เป็นไปไม่ได้
โอ้ย
ไรลี่ ไรลี่ คุณถูกทำร้ายใช่ไหม รู้ไหมว่าใครทำ
ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาล ฉันสลับเป็นไข้เป็นตาย ทุกครั้งที่ฟื้น มีรอยฟกช้ำใหม่ๆ
เดี๋ยวก่อน คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำร้าย ไรลี่คุณรู้ตัวครั้งแรกว่าความคิดถูกแก้ไขเมื่อไหร่
ตั้งแต่วันที่ฉันถูกส่งเข้ามานี่
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยเหรอ ไรลี่ ไม่เป็นไรแค่จดทุกอย่างที่เกิดขึ้นลงไปให้หมด
อาก
ไรลี่ เกิดอะไรขึ้น
ใครแอบซ่อนเข็มทอนมารหญิงชรา แม่มดชั่วร้ายฉวยโอกาสที่ลูกสะใภ้เป็นใบ้มาทำร้าย
ไม่ นอร่าจะไม่มีวันทำร้ายฉันแน่ นอร่าฉันไม่ได้หมายถึง
เอสราพูดอะไรสักอย่างสิ ทำไมถึงมีเข็มในผ้าห่มเธอ
เกิดอะไรขึ้น นอร่าได้ยินความคิดฉันไม่ใช่เหรอ
แสดงว่าเมื่อก่อนคุณไม่ได้วางแผนใส่ร้ายฉัน แล้วไงต่อ เกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น